ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนพ่อมาสอนพ่อมาพำพัน ลนา ทั้งตำรับตำลา อีกคาถาและเวทมนต์ เลขยันประเจียดพิสมรมงคล อันเลิศล้ำ ลูกขอกราบขอพร พ่อองค์ ดำ วันนี้จะขอโชคลาภ พระบารมี แผ่กว้างไพศาล ให้บนบันดาล สำเร็จเอ่ย อ้าวกุมารโอ้ยยืนโทโลอยู่นี่ นะฮะนะฮะวันนี้อันเพียยาก็จะขอพรกุมารทองนะจ๊ะ <laughs> ขอพรยังอีกนะฮะนะฮะกุมารว่าน่ะเฮ็ดปากขยุบขยิบอยู่กุมารคอยเอาบ้านนี่ อันว่าสิขอโชคพี่น้องว่าแม่นการพนันเด้อนะฮะนี่คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ <laughs> ลาภอะไรของมึงวะอัญญา นี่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 ให้ถึกแน่ ได้เมียบ้านเนาะพี่น้องนะ จัดไปนะจ๊ะ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอ้ย วันนี้มาบอกอะไรพี่น้องโอ้นะอัญญาถูกหวยโอ้ <laughs> เอ้ยก็เลยไหว้พระหน่อยนะจ๊ะอ๋อนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นยังของมึงอีกอัญญานะฮะนี่พี่น้อง สิให้ฮู้ว่า อยู่เมืองนอกน่ะเขาถือเลขกันแบบใดเด้อพี่น้องเด้อเขารับรางวัลกันจังใดนะฮะนะฮะพี่อัญญาก็มาแชร์ความรู้นะฮะ การซื้อหวยนะฮะหรือว่าซื้อเลขนะฮะไม่ใช่การพนันนะฮะเพราะว่าเราซื้อถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ เพื่อเป็นการช่วยรัฐนะฮะนะฮะก็พยายามขึ้นมาเล่นบนดินกันหน่อยนะฮะพี่น้องนะช่วยทางรัฐบาลนะฮะแล้วเราก็จะเรามีโชคมีดวงนะฮะเราก็จะได้แบ่งปันภาษีให้รัฐบาลได้ด้วยนะฮะนะฮะ กรุณาอุดหนุนนะฮะรัฐบาลไทยรัฐบาลทุกรัฐบาลนะพี่น้องนะที่เป็นของรัฐนะฮะ การซื้อหวยคือการเสี่ยงดวงนะฮะว่าเราดวงดีหรือยัง <laughs> ใช่ไหมพี่น้องนะไม่ใช่การพนันนะฮะเป็นการ เสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆนะฮะพี่อัญญาก็จะมาพูดว่าที่อิตาลีนี้นะฮะมีหวยอะไรบ้างมีเลขอะไรแบบไหนขายแบบไหนนะฮะของรัฐบาลนะฮะไม่มีหวยใต้ดินนะฮะนะฮะโอเคนะฮะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะฮะนะฮะอันนี้เป็น ทัวริสต้านะฮะ10 ปีนะฮะว่าการออกรางวัลหรือว่าการรับ รางวัลในเมืองนอกอ่ะนะเขารับกันยังไงเขาถึงไม่หมดตัวนะฮะบางคนอยู่บ้านเราเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องแป๊บเดียวหมดนะฮะแต่ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งในเมืองนอกคุณไม่มีวันหมดนะฮะมีแต่รายได้นะฮะต่อเดือนนะฮะอย่างทัวริสต้านะฮะ10 ปีนะฮะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไงวะพี่อัญญานี่พี่น้องนะฮะ พี่อัญญาขูดแล้วนะฮะนะฮะ นี่เลขก็เห็นป่ะเนาะเอานี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใครจะกลับกล้องให้เจ้ามึง พี่น้องนี่นะฮะ เห็นว่า10อันนี้นะฮะทัวริสต้านะฮะนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ถูกตัวนี้จะได้100,000นะฮะ100,000 ยูโรนะฮะ100,000 ยูโรก็3.7 ล้านหรือว่า3.5 ล้านนะฮะโดยประมาณนะฮะถ้าเราได้กล่องตัวนี้นะฮะคู่กัน2ใบถึงจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะฮะพี่น้องต้องมี2อันนะฮะแต่อัญญามีอันเดียวนะจ๊ะ แล้ว ตัวนี้นะฮะตัวสุดท้ายนี่นะฮะคือเห็นไหมพี่น้องเขาเขียนไว้ โบนัสนะฮะโบนัสคูณ2ถ้าเขามีเลข46 2ตัวเขาก็ได้ double นะฮะจังเขาถือ1,000หรือ100ฮะก็เป็น200นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเลขมันคือกันเมดในนี่นะฮะ เจ้าก็คูณไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออันถ้าว่า42หรือว่า36เนี่ยมัน36คู่36แต่36มี4ตัว5ตัวเราก็รับไปเลยพี่น้องนะ5ตัวก็500นะฮะถ้ามันมีครบนะฮะนะฮะแบบนี้แบบนี้นะฮะโอเคนะจ๊ะ บาทนี่ รับยังไงอีกนะฮะก็คือ ถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะทางรัฐเขาจะจ่ายให้เรานะฮะเป็นรายเดือนเดือนละ 2,000 บาทนะฮะโดยเข้าธนาคารให้เรานะฮะพี่น้องนะฮะคุณจะมารับทีเดียวไม่ได้นะฮะแล้วก็จะมี พิเศษอีกนะฮะพี่น้องนะฮะ พิเศษนะฮะ เราก็จะได้รับ 2,000 เนี่ย10 ปีนะฮะ10 ปีนะฮะแต่เงินก้อนแรกของเราจะได้ 50,000 นะฮะ50,000 นะฮะหลังจากนั้นก็รับเดือนละ 2,000 นะฮะแล้วก็ ทุกปีนะฮะ เขาก็จะให้แบบนี้พี่น้องนะเดือนละ 2,000 2,000 ยูโรนะฮะเขาให้เจ้า100,000นะฮะนะฮะอันนี้เป็นยกตัวอย่างนะฮะแล้วก็จะมี อีกหลายหวยนะฮะ หลายเลขหลายเบอร์นะฮะหลายหวยนะฮะ อย่างกรณีทัวริสต้านี้นะคะจะมีถึงใบละ20นะคะถึง25 บาทนะคะพี่น้องนะรางวัลก็เพิ่มขึ้นนะคะแต่อันนี้ ทัวริสต้านี้ใบละ2 บาทหรือ70 บาทบ้านเรานะคะพี่น้อง อัญญาก็นานๆซื้อนะคะก็อาทิตย์ละครั้ง2ครั้งนะคะทีละใบ2ใบเพื่อเช็คดวงว่าดวงเราดีไหมนะคะเราไม่ได้ไปเล่นให้มันติดนะคะ นะฮะถ้าติดมันก็หมดเยอะนะคะพี่น้องนะคะนะฮะมันจะคุ้มหรือเปล่านะคะโอเคนะคะแค่เราเช็คดวงนะคะเหมือนการดูไพ่นะคะเช็คดวงว่าได้ไหมไม่ได้ก็ทิ้งไปนะคะแล้วก็ แบบนี้มันไม่มีวันหมดนะคะแต่ถ้าเราได้เป็นก้อนแล้วรางวัลใหญ่นะคะถ้าเป็นหวยใหญ่รัฐบาลใหญ่นะคะก็ไม่เหมือนบ้านเราอย่างนั้นจะได้เป็น แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่รัฐบาลเก็บได้นะคะขายหวยให้กับเราได้นะคะ รางวัลก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกว่าจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่น้องนะพี่น้องเล่นหวยพี่น้อง ก็คงจะเข้าใจนะคะนะคะการเล่นหวยไม่ใช่การพนันนะคะเป็นการเสี่ยงดวงเพราะเราซื้อตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายเราอุดหนุนรัฐนะคะก็ให้ซื้อของรัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลที่เราอยู่นะคะที่เราชอบนะคะคนไม่เล่นก็แล้วไปก็ดีไปนะคะเงินก็กระเป๋าก็อยู่ครบนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะนะคะแต่ว่าพี่อัญญาให้ความรู้ว่าเอ๊ะทำไมคนที่เมืองนอกเนี่ยเขาถึงไม่หมดนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณถูกรางวัลใหญ่นะคะ100 ล้านนะคะ100 ล้านยูโรนะคะทางรัฐอ่ะเขาไม่ได้ให้เป็นเงินนะคะพี่น้องให้เป็นเงินด้วยนะคะแล้วก็จะมอบเป็นทรัพย์สินนะคะ คุณอยากได้บ้านคุณอยากได้รถคุณอยากได้อะไรคือเขาให้หมดนะคะเขาจะทยอยจ่ายให้เรานะคะแล้วแต่ข้อตกลงอันนั้นนะคะก็ไม่เคยถูก <laughs> แล้วมึงจะพูดทำไมเผื่อถูก <laughs> แต่ไม่เคยแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะช่วงนี้ก็ shop นะคะ coffee shop กาแฟนะคะหรือว่าขายบุหรี่นะคะบาร์ที่ขายบุหรี่ขายกาแฟนะคะ ที่นี่เขาจะขายกันตามร้านกาแฟนะพี่น้องนะหวยเนี่ยนะตาม coffee shop นะคะ อยู่ที่ร้านกาแฟอย่างเดียวแหละพี่น้องนะ หรือว่าตามห้างนะคะก็จะมีตู้หยอดนะคะหยอดเหรียญเพื่อจะซื้อนะคะอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายที่นี่จะไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะบ้านเราก็ไม่ผิดกฎหมายถ้าเราซื้อของรัฐบาลไทยเราไม่ไปเล่นใต้ดินนะคะเป็นการช่วยเหลือทางรัฐนะคะนะฮะแล้วทางรัฐก็จะให้ โชคเรานะคะให้เราเสี่ยงโชคไปเรื่อยนะพี่น้อง ก็พูดให้ฟังนะคะแล้ววันนี้พี่อัญญาถูกกี่บาทนะคะ <laughs> ไอ้พี่น้องขายได้10 บาทเมื่อนี้นะคะ ลงทุน2 บาทนะคะนะฮะเดี๋ยวให้ดูทางนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะฮะ นี่พี่น้องนะฮะนะฮะ เห็นไหมพี่น้องนะเนี่ย10 บาทนะฮะพี่อัญญาถูก33นะฮะ33คู่กับ33นะฮะ อยู่ใส่ละ33ข่อย แต่แมนบ่ละฮือข่อยคือตาไหล โอ้ยมันว่าแมนนะฮะนะฮะเดี๋ยวข่อยตาไหลก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะพี่น้อง ถือ10 บาทพันนะโอ้ยเนาะขี่ตัว อ๋อ ข่อยถือ5 บาทพี่น้องแต่ว่าข่อยถือ double นะฮะนะฮะนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะฮะว่าถูก double นะฮะพี่น้องนะฮะ พี่น้องเห็น46ไหมพี่น้องนะดูนะ46นะคะนะคะอันนี้เป็นโบนัสฮะตัวสุดท้ายคือโบนัสนะคะเราได้คูณ2เห็นไหมพี่น้องนะมันมีคูณ2เห็นป่ะข้างบนเนี่ยนะฮะคูณ2โบนัสเห็นไหมฮะนะคะ46แต่คูณ2นะฮะพี่น้องอันนี้มื้อนี้เขาได้10 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะฮะอันนี้ใบละ2 บาทนะฮะ เอาเมื่อเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาได้10 บาทนะฮะ บาทนี้แต่ละอาทิตย์เด้อพี่น้อง นี่แต่ละอาทิตย์ที่คอยซื้อนะฮะ ใบนี้เขากระทึกเท่าใดเนี่ย เลขตัวใดเนาะบ่านี่ ยังพูดไม่หมดพี่น้องนะนะฮะ พี่น้องถามว่าแล้วรับเงินยังไงนะฮะพี่อัญญานะฮะถ้าเราถูกน้อยรับเงินยังไงนะฮะใบนี้นะฮะ มันจะมี limit ถึง 1,000 แล้วก็รางวัลที่1นะฮะรางวัลที่1ก็คือกล่องนี่แหละพี่น้องนะกล่องตัวนี้นะฮะนะฮะกล่องตัวนี้นะฮะ มันจะมีตั้งแต่2 บาท5 บาท10 บาท100 บาทแล้วก็50 บาทนะฮะแล้วก็500มาแล้วก็1,000นะฮะถ้าเราถูก500ถึง1,000นะฮะถ้า coffee shop เขามีเงินจ่ายเราก็ขึ้นได้เลยนะฮะถ้าเขาไม่มีเงินจ่ายเราไปรับที่ธนาคารนะฮะแล้วการที่เราบัตรตัวนี้จะไม่มีการหมดอายุนะฮะพี่น้องนะฮะเราสามารถไป แลกเงินร้านไหนก็ได้นะฮะในห้างที่เขาขายนะฮะหรือที่ที่เขาขายนะฮะบาร์ไหนก็ได้นะฮะเราซื้อบาร์นี้เราไปเอาบาร์นั้นได้ไหมได้นะฮะได้ทุกบาร์เลยพี่น้องนะได้ทุกจังหวัดนะฮะถ้าเราพกใบนี้ไปที่เราถูกนะฮะแล้วเราจะเก็บไว้นะฮะสะสมไว้แบบเพี้ยนยางเงี้ยนะฮะหลายๆใบเงี้ยนะฮะถูก2 บาท5 บาท10 บาทเพี้ยนยาก็เก็บสะสมไว้นะฮะเราไปรับทีเดียวพี่น้อง <laughs> ไป2 บาทอายเขาอายเขานะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะนะฮะ นี่นะฮะ ยังเหลืออีกใบหนึ่งนะฮะพี่อัญญายังไม่ขูดอ่ะมาดูนะฮะ ขูดเลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวพี่อัญญาขูดช่วยกันขูดว่าพี่อัญญาจะถูกไหมนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะเอานี่ได้พี่น้องเอานะฮะตัวนี้เป็น โบนัสใช่ไหมพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขธรรมดาเอาขูดบาทเลยขูดนะฮะ อ้าว15 15 15พี่น้อง <laughs> อ้าวนะจ๊ะขอยากถึงตะโบนัสแล้วกับกล้อง2 ใบนะจ๊ะ นะจ๊ะ เห็นบ่4 5 500โอ้ยให้ถึงเด้อเทวดาเอ้ยนะจ๊ะเทวดาจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวอ้าวนี่เด้อพี่น้องเนี่ยขูดจังสิละพี่น้องอ่ะ ขายเมิดมือเด้อพี่น้องเด้อหวยเด้อนะฮะ ขูดก้อนข่อยอ่ะ <laughs> เพิ่นขายเมิดมือนะฮะขายจนกว่าพุละบาร์สิปิด5 ทุ่มพุละพี่น้องนะขายตลอดนะฮะบาร์ที่มี กาแฟขายนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อโดยพอประมาณเนาะพี่น้องเอาแค่เช็คดวงนะฮะนี่พี่ยายกตัวอย่างให้ดูนะฮะเพื่อเป็นการอุดหนุนรัฐของเรานะฮะนะฮะ ให้เขา ได้บ้านนะฮะบ้านเรานะซื้อบนดินในไอ้ใต้ดินเยอะนะฮะแต่ที่นี่ใต้ดินไม่มีหรอกพี่น้องนะ มีแต่บนดินนี่แหละพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ถือปนเอาใบนี้เนาะซื้อไหม นี่สามีซื้อมาให้ ถือแน่ครูบา <laughs> ไอ้16อยากได้เลข16ก็บ่มีบ่ถือซ้ำโอ้ยเนาะว่าสิอวดพี่น้องจักหน่อย <laughs> มีแต่29เอาเฉียดไปแต้มหนึ่งนะจ๊ะเฉียดไปแต้มหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยแล้วพี่น้องไม่ถูกเห็นไหม ซื้อมา2ใบเนี่ยวันเนี้ย ถูกไปใบหนึ่งมั้งเนี่ยนะฮะ เนี่ยซื้อมา2ใบก็4บาทแล้วพี่น้องนะ4บาทก็140แล้วใบนี้นะฮะก็ ไม่ถูกนะฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็ ได้จักบาทอะคอย <laughs> โอ้ยอัญญานะจ๊ะอัญญาอัญญานะจ๊ะ ไม่ถูกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คอยก็ ให้พี่น้องเมืองนะฮะนี่แหละคือผลดีนะฮะนะฮะถ้าเราถูกแบบนี้นะฮะพี่น้องนะฮะถึงเราจะไม่ได้รับเงินเป็นก้อนใหญ่แต่เรามีเงินรายเดือนใช้ทุกเดือนนะฮะโดยไม่ไปถูกไปหักภาษีลดหย่อนอะไรนะฮะก็คือได้เต็มๆนะฮะนะฮะ ตามนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นหวยใหญ่นี่ก็ มีแต่คนอยากได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะฮะคือ10อันนี้นะฮะอันนี้คือรางวัลที่1นะฮะพี่น้องของการของหวยขูดนะฮะเนี่ยฮะกล่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะฮะถ้ามี2ใบนะฮะตรงไหนก็ได้นะฮะแต่ถ้ามีตรงโบนัสเราก็ได้ double เลยนะพี่น้องเป็น200,000อะไรเงี้ยมั้งนะฮะแล้วก็ เราก็ใช้ตามที่เขาจะเขียนบอกเราข้างหลังเลยนะฮะว่าเขาจะจ่ายรางวัลเราแบบไหนก็คือตามข้อตกลงตามนี้นะฮะนี่นะพี่น้องมันดีมองนี่นะฮะ ทำได้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยถูก10ล้าน20ล้าน30ล้านคือรัฐบาลจ่ายทีเดียวเลยนะฮะก็หักภาษีนิดหน่อยแล้วก็จ่ายเราทีเดียวเลยเราจะไปทำอะไรก็ช่างคุณจะหมดตัวก็ช่างอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ทางนี้นะฮะทางเมืองนอกเขาจะทำแบบนี้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหลายๆคนนะฮะที่ชอบเล่น อุดหนุนรัฐบาลนะฮะเช็คดวงที่ชอบเสี่ยงดวงนะฮะเช็คดวงก็ เขาก็จะรู้แล้วนะคะแต่อันนี้พี่อัญญาบอกคนทางบ้านนะฮะถูกแบบนี้นะฮะ ไม่จนนะฮะ <laughs> มีเงินใช้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ก็อย่าไปซื้อเยอะนะฮะก็ซื้อแค่เราชอบแค่เราเสี่ยงดวงนะฮะมันมีใบถึงใบ25 บาท 30นั่นแหละพี่น้องนะแล้วก็ เดี๋ยวพี่อัญญาจะพาไปดูลอตโตใหญ่นะฮะคือลอตเตอรี่ตัวใหญ่ที่ว่าเขาถูกกันเป็นร้อยล้านยูโรนะฮะ แต่ช่วงนี้มันไปซื้อไม่ได้พี่น้องนะฮะเขาปิดนะฮะแล้วก็ไม่ออกฉลากนะฮะซื้อได้แต่หวยขูดนะฮะตัวนั้นเราต้องไปเขียนเลขที่เราชอบนะฮะจาก00ถึง99นะฮะแล้วมันก็ต้องเป็นจังหวัดด้วยนะพี่น้องมีจังหวัดให้เลือกอีก10จังหวัดนะฮะพี่น้องว่าเราจะเอาจังหวัดไหนนะฮะถ้ามันออกจังหวัดนี้ออกจังหวัดเบรชาหรือมิลานนะฮะเราเขียนไว้ว่าเราชอบ ซื้อ6ตัวนะพี่น้องนะสมมติว่า00 22 33 44 55เนี่ย6 6 6อันนะฮะติ๊กไป6อันหรือว่าเราจะซื้อแค่3ก็ได้2ก็ได้นะฮะ5ตัวก็ได้นะฮะแม้ถ้าเราจะเอารางวัลที่1ก็6ตัวไปเลยนะฮะเราซื้อได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะฮะถึง6ตัวนะฮะ6ช่องอ่ะพี่น้องแบบนี้แหละ6ช่อง6ช่อง6ช่องนะฮะวันหลังพี่อัญญาจะเอามาให้ดูนะฮะ แล้วก็กากบาทไปเลยว่าเราชอบ จังหวัดนี้นะฮะแต่ถ้าเราเขียนว่าเอาทุกจังหวัดอันนั้นก็จะได้น้อยหน่อยนะฮะเวลาออกมันจะเฉลี่ยออกมาน้อยนะฮะนะฮะรางวัลก็จะเฉลี่ยออกไปเพราะว่าคุณซื้อเหมารวมจังหวัดนะฮะ10จังหวัดคุณเหมารวมนะฮะแต่ถ้าเราซื้อถูกจังหวัดนี้ปุ๊บมันออกของจังหวัดนี้นะฮะ เราก็จะได้เต็มๆนะฮะแบบนั้นแหละพี่น้อง <laughs> ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีแล้วขอให้รวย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 นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะก็มาบอกเป็นความรู้กันนะพี่น้องนะนะฮะว่าเมืองนอกก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องนะอัญญาก็ให้ดูนะฮะเป็นตัวอย่างนะฮะ ว่าเขา ซื้อกันยังไง มีการพนันไหมนะฮะนะฮะที่นี่ การพนันเขาก็ไม่ผิดกฎหมายนะฮะ มันมีกฎหมายบังคับเป็นบางตัวนะฮะอย่างสล็อตนะฮะไม่ผิดกฎหมายนะฮะตู้สล็อตนะฮะ จะอยู่ตามร้านกาแฟนะฮะหรือว่าบนห้างนะฮะซึ่ง เขาถือว่าเป็นเกมนะฮะเป็นการพักผ่อนนะฮะผ่อนคลายนะฮะของคนแก่หรือว่าคนที่เขาไปนั่งดื่มกาแฟเซ็งๆเขาก็ไปนั่งจิ้มกดเล่นอะไรเงี้ยฮะ ไม่ผิดกฎหมายแต่บ้านเราผิดกฎหมายนะฮะนะฮะ ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกพี่น้องนะนะฮะว่าคนไทยใจใหญ่นะฮะ <laughs> ชอบกินชอบเล่นชอบเที่ยวนะฮะทีนี้พี่อัญญาก็มาบอกให้ฟังนะฮะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ FC นะฮะ my friend on the world for watching my video. I talk about lottery นะฮะโอเค my friend นะฮะโอเค see you in clip my friend นะจ๊ะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน ขอให้รวยจ้า see you in clip bye bye นะ go big money go big business นะจ๊ะ